สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ธนาธรกล่าวในเวทีระดับโลก Oslo Freedom Forum สองพันยี่สิบ เราจะสู้จนกว่าผมจะสูญสิ้นอิสรภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ได้รับเกียรติร่วมเป็นวิทยากร ในเวที Oslo Freedom Forum ประจำปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในฐานะเวทีภาคประชาสังคมระดับนานาชาติ ที่ขับเคลื่อนในประเด็นที่เกี่ยวกับสถานการณ์ประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชนทั่วโลก โดยในปีนี้เป็นการจัดในรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วิทยากรรับเชิญในการประชุมปีนี้ นอกจากนายธนาธรแล้ว ยังมีบุคคลที่เป็นนักเคลื่อนไหว เพื่อประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชนคนสำคัญจากทั่วโลก เช่น นาธานลอ นักกิจกรรมและนักเคลื่อนไหวประชาธิปไตยชาวฮ่องกง ที่อยู่ระหว่างการลี้ภัย หลังการปราบปรามโดยรัฐบาลจีน มาซีน อลีนยาต นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิสตรีในอิหร่าน ลยุทธมีราซาฟชัก นักข่าวสืบสวนชาวรัสเซีย โมฮัมเหม็ด นากี อัลซาม แพทย์และนักกิจกรรมประชาธิปไตยชาวซีเรีย ฟาตูทูฟาจัลโล นักเคลื่อนไหวต่อต้านการข่มขืนชาวแกมเบีย พักอึนฮี ผู้ลี้ภัยชาวเกาหลีเหนือ คริสโตเฟอร์ บาวดิง นักวิชาการจีนศึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินโลก แอเรียล รูอิส เออร์ควิโอลา นักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางเพศชาวคิวบา ไบอัน โฟเกล ผู้กำกับภาพยนตร์รางวัลออสการ์ และออเดร ถัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลไต้หวัน โดยในส่วนของนายธนาธรได้ขึ้นพูดถึงสถานการณ์ในประเทศไทย และความคาดหวังต่ออนาคตในหัวข้อการสร้างประชาธิปไตยในประเทศไทยต่อ หนึ่งร้อย ปีแห่งการต่อสู้ โดยกล่าวเริ่มต้นว่าตนเกิดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนที่อายุได้เพียงแค่ สิบสาม ขวบ ก็ได้เจอกับการรัฐประหารครั้งแรกในชีวิตแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ การปราบปรามโดยกองทัพเกิดขึ้นหลังจากนั้น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่สิบสี่ รายที่ยืนยันตัวตนได้ และมีผู้บาดเจ็บอีกนับพัน ทั้งยังคงมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมากโดยธนาธรเล่าถึงปัญหา การรัฐประหารในเมืองไทยที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นวงจรที่ทำให้ประเทศไม่สามารถก้าวสู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้ปัญหาการควบคุมตลาดของนายทุนที่เป็นชนชั้นนำในประเทศซึ่งทำให้ชนชั้นล่างไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เป็นการคุกคามประชาชนของรัฐบาลที่จำกัดสิทธิ์จำกัดอิสระในการพูดแสดงความคิดเห็นและการบังคับสูญหายคุกคามไปถึงสิทธิเสรีภาพในระดับเด็กและนักเรียนที่เป็นปัญหาหลักๆที่ต้องเจอในช่วงนี้แม้กฎหมายพร้อมที่จะเล่นงานผมทุกเมื่อแม้อิสระผมจะถูกจำกัดแต่ผมจะสู้ต่อไปจนกว่าผมจะสูญสิ้นอิสรภาพ นอกจากนี้ธนาธรกล่าวชื่นชมนักสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งในอดีตและปัจจุบันอย่างสุรชัย แซ่ด่าน ลุงนวมทอง ทนายอานนท์และรุ้งและหวังให้เรื่องราวของพวกเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเช่นเดียวกับการต่อสู้ของทุกคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเหมือนกันก่อนจะจบการปราศัยว่าเราจะสู้ต่อไปจนกว่าประเทศจะเป็นประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและโพสต์จัง ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ